วันนี้เรามาดูน้องหมานะครับที่มีความเข้าใจผิดแล้วก็ออกแนวเริ่มดุขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้เรามาสอนเจ้าของให้จับสัญญาณนะครับในการสั่งให้เป็นนะครับต้องออกตัวก่อนว่าน้องหมาตัวนี้ได้ไปฝึกมาแล้ว1โรงเรียนนะครับเราก็มาสอนเช็คแล้วก็สอนให้เจ้าของครับรู้ว่าชุดคำสั่งที่ควรจะใช้คืออะไรแล้วก็มาบวกเพิ่มในเชิงบวกนะครับเพื่อให้น้องหมาคิดเองให้เป็นนะครับเราไปให้กำลังใจและติดตามชมพร้อมกันครับ โอเค
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
แรกอ่ะมันอาจจะเนียนเพราะมันยังกลัวอยู่แล้ว มือซ้ายแล้วบอกไม่นะ
ไม่ นั่ง
ตรงนี้สูง
โนโน่เก่งมาก
แค่ใช่
ไม่ นั่งลง
ปล่อยมันหย่อนปล่อยหมอบหมอบได้หมดหมอบได้หมดมืออีกเดี๋ยวมันก็รู้อีก
ไม่
โอเค
นั่งลง โนโน่เก่งมาก
ถูก good attention การกระทำที่ดีเท่านั้นเราให้ราคาครับเขาหมอบเป็นไหม
เป็นค่ะ
สั่งหมอบเลยไม่หมอบ
ไม่ หมอบ มันขู่
ใช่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 มันทำตามมันรู้แต่ว่ามันรู้สึกว่าแม่ปิ่นสั่ง power ไม่ค่อยมี ตอนนี้นะถ้าสมมติว่าผมเช็คจากที่ผมเข้าใจคือนั่งอ่ะเขาได้แต่ผมมาเดาว่าเขาน่าจะโดนว่าถ้าเขาทำผิดมากๆเขาจะโดนสั่งหมอบ ชม
เก่งมาก
ให้หนมที่คุณยิ่งสั่งอ่ะสติมันเริ่มมา เพราะฉะนั้นคือเวลาเขาบรรจุอะไรมาครับ คุณต้องทำแบบที่คุณไปโดนมัน ไม่
ไม่
นั่ง
นั่ง
คอย
คอย
เก่งมาก
เก่งมาก
อย่าให้หนมถูก
หรือเขาเห็นว่าเรามีหนมตรงนี้
ด้วย ไม่
ไม่
นั่ง
นั่ง นั่ง คอย
ชมให้หนมการกระทำที่ถูกต้องของผมไม่ได้แปลว่าต้องสั่งและทำถึงได้ผมอยากให้เขาจำว่าคนแปลกหน้าถ้าไม่ทำอะไรเลยต่างหากแม่ถึงจะสนใจเธอ เมื่อไหร่ก็ตามที่จุดตั้งต้นมันสวยครับเราจะสื่อสารกับเขาง่ายขึ้นแต่สังเกตว่าตอนนี้ผมเริ่มกวาดมือได้แล้วนะเดี๋ยวว่าตอนนี้ผมเริ่มยกมือสูงขึ้นได้ไม่ต้องมือไขว้หลังแล้วนะ คราวนี้สิ่งที่คุณปิ่นจะต้องทำก็คือจำจังหวะพวกนี้ให้ได้เพราะว่าถ้าสมมติทำได้ทุกวันน้องหมาจะเข้าใจตามที่คุณปิ่นต้องการคืออ๋ออยู่เฉยๆแล้วแม่แต่เราจะใช้วิธีการให้เขาคิดครับว่าถ้าทำตามใจแม่อย่างที่แม่ชอบ ถูกชม
เก่งมาก
ให้หนม ถูก ไม่เห่า good attention แม่ถึงให้รางวัลลองเฉยลองเฉยลองขยับดู
ไม่ คอย
นับ5วิ หาจังหวะครับ ถ้าจังหวะไม่คมหรือน้องหมาคิดตามไม่ทันนะครับมันจะต้องเห่าพี่เขาถูกป่ะแต่อย่างเงี้ยสถานการณ์เงี้ยคุณปิ่นไม่ได้แต้มนะถามว่าทำไมในเมื่อมันหยุดแล้วมันไม่ได้แต้มเพราะ silent command ไม่เกิดไม่อยู่ซ้าย
นั่ง
นั่งได้เหมาะ 1 2กลับหลังหันเดินตรงนู้นแล้วเดินกลับมาครับ
คอย
ซ้ายมือนะนั่งหมอบลงตามต้องการนะรอ ให้เขายอมรับแบบเปิดใจด้วยการถ้าสอนเนาะห้ามสั่งนั่งหรือหมอบปล่อยเขาทำเองอันนี้คือ75ถามว่ามันเบะปากหมา เขาไม่รู้ว่าผมเป็นหมาตัวอะไร ถ้าคุณเปลี่ยนใช้เป็นหมายถึงว่าถ้ามันดูสติมันหลุดมันดูก้าวร้าว ให้ใช้วิธีการที่เขาสอนมาบูโน่ไม่นั่งคอยเก่งมาก เวลาที่คุณปิ่นตัวเล็กลงนั่งรู้สึกว่าไม่จริงจังเนี่ยผมอยากรู้ว่าภาพจำในหัวเขาเริ่มเปลี่ยนบ้างไหม เขานอนลงปุ๊บชมเสียงสูง
เก่งมาก
แต่หัวสองที่ 1 2นี่คือจังหวะ good attention นะจังหวะอย่างเงี้ยคุณปิ่นต้องจำไว้ด้วยว่าสำคัญมาก อันนี้เขาโยพี่ผู้ชายแล้วทางออกที่เราต้องการก็คืออยู่เฉยๆไม่ต้องอาละวาดลูกไม่ต้องยุ่งกับใครเรียกชื่อชม
โนโน่เก่งมาก
ใช่ คุณสามารถสอนมันเองโดย good attention อ่ะได้เป็นร้อยอ่ะเราต้องการให้เขาสนใจเรามากกว่าสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องเฝ้าแม่อยู่ไหนหูฟังแม่ตามองแม่หน่อยยิ่งฝึกบ่อยแต่ต้องฝึกให้โดนจังหวะนะหมาจะปรับไว้ไวมากและ
รู้สึกไม่ดีกับมือเหรอคะเคยมีแบบ
เป็นไปได้รู้จักมือว่ามือเคยทำอะไรหรือ
การที่ไปจิกหนังหลังหรือเขากดเขาก็มีผลใช่ไหมคะ
มีผลครับ มันคิดเองไม่เป็นอ่ะ
แต่ก็ฝึกให้เขาคิดเองได้แต่ใช้เวลา
ได้ ชี้หน้าตอนนี้มันอาจจะโกรธผมก็ได้นะที่ผมนั่งอยู่ที่นอน
เก่งมาก
ได้
เก่งมากเก่งมากครับ
เจ้าของหลายคนจะเข้าใจว่าอ๋ออ้อนเหรอเอาอะไรหรือเปล่ามา skinship
ไม่
เลยครับ
นั่ง
ม็อบ
หมอบ
เก่งมาก
เก่งมาก
เห็นคางเกยไหม ข่มกลับนะน่ะ
อ๋อคางเกยก็ข่ม
โดนตัวเราครับไม่ว่าจะเป็นโดนกระโปรงโดนรองเท้าถ้าเราไม่เรียกชื่อบูโน่ไม่ได้อนุญาตเป็นจังหวะที่หนึ่งอ่ะบูโน่ทำเองอ่ะไม่ได้อ้อนนะนั่นคือข่มแต่ถ้าเราเข้าใจว่าอ้อนแล้วเราไม่ชักขาออกอ่ะปล่อยอยู่อย่างนั้นนะ10 กว่านาทีอ่ะแบบเหมือนเกรงใจลูกอ่ะได้ว่าอ๋อวันนี้ฉันข่มแม่ได้10 นาที
ไม่ นั่ง
หมอบไปเลย
หมอบ
อยู่ๆทำไมถึงเห่าผม เขาแค่อยากรู้ว่าจังหวะที่เผลออย่างเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณปิ่นรู้ว่าสั่งยังไงปรามยังไงจังหวะเป็นยังไง คุณปิ่นแค่ใช้วนไปเรื่อยๆอ่ะบูโน่อ่ะเขาจะรู้สึกว่าไม่คุ้มที่จะทำแม่สั่งได้แม่ใช้เป็นคราวนี้เขาจะลองหาวิธีอื่นครับ แต่จังหวะวิธีอื่นคือการอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยผมยกมือแล้วผมเอามือลงแล้วเขาไม่ขู่ผมนะ คุณปิ่นก็เรียกชื่อแล้วชมเลย คุณปิ่นกำเชือกไว้แล้วอ่ะคุณไม่ไว้ใจลูกตัวเองใช่ปะ <laughs> ภาษาร่างกายสำคัญมากครับไม่เหมาะ
ไม่ หมอบ
เหมาะ
หมอบ
เก่งมาก
เก่งมาก
เนี่ยต้องใช้ซ้ำแล้วก็สังเกตว่าถ้าสมมติจังหวะคุณคมพอครับมันจะยกหน้ามอง ปีขี้เกียจแล้วกันแล้วก็ถ้าผมวางลงแล้วเขาไม่เห่าผมให้คุณชมนะ ชม
เก่งมาก
นี่คือ good attention ครับเห็นปะถ้าจังหวะคมปุ๊บมันจะยกหน้ามอง แต่ถ้าจังหวะไม่คมเนี่ยอาจจะชมแต่หูอาจจะแค่กระดิกอันเนี้ย
เก่งมาก
ถูกให้เขาจำเป็นภาพๆว่าอ๋อไอเอกมันยกมือบิดขี้เกียจเฮ้ยไม่ขู่มันแม่ชอบว่ะคราวนี้มันก็จะเริ่มปล่อยผ่านกับการบิดขี้เกียจของผม เอาเลย
เก่งมาก
นะมันก็จะเริ่มคิดครับอ๋อแบบนี้เอาแบบนี้เหรอพูดตามผมเลย ไม่
ไม่
นั่ง
นั่ง
มอง
หมอบ
คอย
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 เก่งมาก
เก่งมาก
คอย
คอย
1 2 3 4 5เก่งมาก
เก่งมาก
พี่อาจจะต้องชินกับคำว่าคอยไว้เบรกไว้หน่อยเพราะว่าพอเขายังได้ยินคำว่าคอยอย่างน้อยสติเขายังอยู่กับเราสังเกตว่าถ้าสมมติเราแค่สั่งแล้วเราไม่บอกคอยไว้สติมันไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมอื่นละอย่างเช่นมันเห็นเราเคลื่อนที่กันเราเคลื่อนไหวกันอ่ะมันก็หลุดไงพอหลุดเสร็จปุ๊บมันก็ทำหน้าที่ด้วยความเคยชินว่าต้องเห่า เลียทับพินกันข่มเลียรองเท้าถือว่าข่มนะอย่างที่คุณปิ่นบอกว่าตัวแรกคุณชิวว่าไอชิสุที่คุณร้องไห้แล้วมันเลียถูกไหมตามสูตรที่เขาเขียนกันเลยว่าอ๋อมันรู้จัก emotion ที่เราเสียใจแต่พอตัวนี้มันจะทำจะสู้จะกัดเพราะว่าถ้าสมมติเราพูดกันเทาๆในมุมนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอน้องหมาใจกล้าเราแกล้งร้องไห้น้องหมาจะเริ่มเช็คเลยว่าเฮ้ยอ่อนแอจริงใช่ไหมถ้างั้นฉันจะกดแกให้จมดินเลยเรารู้ว่าชอบพี่เขามาบ่อยๆสิฉันได้ของกินแม่ชอบฉันด้วยเราต้องการเขาคิดอย่างนั้นเขาเปลี่ยนภาพจำใหม่ในหัวว่าเราอะ ได้หมดเราเก่งกว่าเราแข็งแรงกว่ากลายเป็นว่าเขาอะจะเป็นหมาขี้เกียจไม่เห่าไม่อื้อไม่อือไม่ใช่หน้าที่เพราะจริงๆ section ที่หมาจะนิสัยเสียครับตอนที่เขาเห็นภาพว่าเราอ่อนแอไม่อ่อนแอเวลามันปกครองฝูงมันจะมีเริ่มอยู่วนอยู่3จังหวะครับตอน1ขวบ2ขวบ3ขวบ
อืมน่าจะตอน3 ขวบถ้าอย่างนั้นค่ะ
จับของในเก๊ะก็ขู่เพราะเขาเข้าใจไปเองว่าเขาไม่อยากคุณปิ่นทำอย่างนี้ชอบฉันไม่ชอบท่าทางนี้ของแม่ยี่
เวลาพ่อเขากลับมานั่งทานข้าวเขาชอบไปดมขาทมดมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรใช่ไหมคะ
นั่นคือข่มพ่อเขาเพราะว่าพ่อกินข้าวพ่อไม่ขยับพ่อก็แพ้เรียกก่อนเลยคุณโน้มา จังหวะหนึ่งของเราไง
อ๋อ
อย่างน้อยอ่ะฝึกวันหนึ่งให้อยู่วันละ5นาที10นาที20นาที30นาทีก็ค่อยขึ้นไปอย่างน้อยตัดทอนพลังงาน power เขากลายเป็นว่าทุกครั้งที่เขาเข้าหรือออกเราจะเกิดจังหวะการงอคนเดี๋ยวอย่าให้รัวขนาดนั้น นี่ก็ไม่รัวเลยตอนนี้อาจจะต้องใช้2ทิศทางแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยแต่ถูกใจเราก็ให้รางวัลแทน
เก่งมาก
เนี่ยเหมือนอ้อนนะแต่ผมไม่อยู่วันนี้ใจละลายร้องไห้เลยอ๋อถ้าอ้อนด้วยท่าน่ารักเราก็ต้องบอกแกชี้นำแม่อีกแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองเนี้ยลองเคาะสมมติผมเคาะแล้วเขาไม่เห่านะเรียกชื่อแล้วให้ขนมนะ
โนโน่เก่งมาก
ให้เขามีสติกับเราตลอดเวลาครับไม่
ไม่
นั่งลง
นั่งลง
พี่เขาไม่ได้เจอบรูโน่มาสักกี่เดือนแล้ว
โอ้เป็นปีนะคุณแป๋วใช่ไหมแต่ว่า
ไม่หมายถึงครั้งนี้นะ
ล่าสุด
ล่าสุดเมื่อไหร่
ล่าสุดที่เพิ่งเจอไม่กี่วันนี้เองใช่ใช่
อ๋อไม่กี่วัน
เห่ากระจาย
อ๋อจริงๆจริงๆเขาต้องเห่าเหรอ อ๋อเห่าเยอะกว่านี้ถูกไหม
ใช่ เห่าไม่หยุดเลยค่ะคือเหนื่อยหยุดก็เหนื่อย
แสดงว่าพี่เขานั่งตรงนี้ไม่ได้ถูกไหม
ใช่
มันเห่าเรื่อยๆถูกไหม
มันเห่าเรื่อยๆเห่าเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
อ๋อไม่ได้เงียบขนาดนี้
เห่าเรื่อย นั่งลูกคือเราไม่ต้องเสียงดุสั่งเขาก็ได้ใช่ไหมคะคุณ
ถ้าเขาชินกับเราจริงๆครับเราแค่ใช้ประโยคให้ถูกก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าขอเป็นเสียงกระชับแต่ไม่ต้องโน่ ชม
ดูน้องเก่งมาก
เห็นไหม รักแบบบอสอ่ะ คือแบบฉันปกป้องทุกอย่างนะอันนี้รู้สึกไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวฉันจะไล่ให้อะไรเงี้ยครับ
รักแบบบอส
ที่ผมบอกไปคุณปิ่นก่อนเข้าบ้านนะว่าไม่มีใครเลี้ยงหมาไม่เป็นแต่เผอิญถ้าหมามันใจกล้ามันจะตีความหมายที่เราทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นการ spoil รู้ตัวไม่รู้ตัวเป็นความอ่อนแอเหนื่อยไหมลูกบูโน่ เหนื่อย
มากเลยเหมือนมันต้องคอยวิ่ง
อ๋อเซอร์ลาวหน้าบ้านหลังบ้านสั่งนั่งหรือหมอบก็ได้แล้วก็ให้หนม
นั่ง
เก่งมาก
เก่งมาก
นี่ถ้าเขาเกลียดเราก็ทำให้เขารักซะ
มา
โอเค
กูดบอยโนโน่เก่งมาก
ดึงออกไปเลยนะเดี๋ยวได้ไหมเขาเข้า
เออเก่งมาก
ได้นี่นะ สักปิดประตูสัก3 นาทีออกมาให้มันมีการหลุดเหมือนโดนบังคับจากเราอ่ะพื้นที่เขาอยู่ตรงนั้น
เปิดอะค่ะ
กำจัดพื้นที่ให้มันน้อยลง เวลาเห่าผมอะมองไม่เต็มนะมองไม่เต็มคือไม่ได้จ้องผมก็อยู่ที่เดิมแต่บูโน่อะเอาสี่ข้างเข้าหาผมอะ ถ้ามันจะเอาผมจริงๆอะมันต้องเห่าเนี่ยมันต้องทำอย่างเงี้ย แต่นี่ก็ยังหันเบี้ยวๆนะคือมันเห่ามันก็ควรจะอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ นั่ง เก่งมากมอบ เห็นไหม fear based ครับ เพราะถ้าเสียงผมถึงอะหยุดเห่าผมด้วย เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาแหละ แต่เขาไม่ได้บอกคู่มือเรามา
ไม่เราถ้ากูเอกไม่สั่งล่ะ
ไม่
คือทุกคนที่มาบ้านเราเขาก็ไม่ได้สั่งเป็นอ่ะ
ใช่ก็ถึงบอกไงว่าความยากของเรียนแบบ K9 อ่ะคือถ้าเขาไม่บอกคู่มือมา ไม่บอกวิธีการไม่บอกชุดคำสั่งเราเรียกชุดคำสั่งเพราะว่าเวลาเขาสอนมันก็จะเป็นแบบ pattern อ่ะไม่นั่งหมอบคอยเก่งมากดีมากใช้คำถ้าใช้คำอื่นอ่ะหมาก็ไม่รู้นะอย่างเงี้ย หยุดเฉยเลยตอนแรกอ่ะที่ผมอ่ะไม่ได้สั่งอะไรเลยอ่ะ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าไม่สั่งเลยกับสั่งทันทีอ่ะเป็นคนละตัวไหมซึ่งก็เป็นคนละตัวอย่างที่ผมคาดไว้ เก่งมากบูโน่ ของคุณบินก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเนี่ยทำแล้วมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตเขาอ่ะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่เหมาะสมครับอาจจะไม่ใช่ครั้งสองครั้งแรก อะไรเล่า ม็อบ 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 ก็ต้องใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนเรียนมาแล้วก็ใช้ไปก่อนจำเป็นครับไม่งั้นออกสุนัขเห็นกระตาดิ้งหูถ้าสมมติว่าเขาขู่ผมจนเป็นเรื่องปกติอ่ะ มันก็จะเจอหน้าผมก็จะขู่อ่ะ หมอบลง ไม่หมอบ เก่งมาก อย่างเงี้ยคือใช้ไปก่อนครับคือใช้จนกระทั่งเขามีทางเลือกว่าถ้าฉันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็จะไม่ได้โดนเสียงดังฉันก็จะไม่มี obedience ฉันก็จะกลายเป็นแบบเฮ้ยเก่งมาก เดี๋ยวมันก็จะลงล็อกเราเอง ต้องค่อยๆไป คอยคือใช้ได้แต่ว่าก็อาจจะค่อยๆปฏิบัติต่อดูเก่งมากเลย แต่เขาเป็นหมาฉลาดผมว่าด้วยอายุอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าเป็นหมาแบบไหวพริบไม่ค่อยดีครับด้วยอายุขนาดเนี้ยจะไม่ฟังผมหรอกผมเป็นคนแปลกหน้าสุดๆอ่ะ โคตรจะสุดๆสำหรับชีวิตเขาเลยอ่ะเพิ่งแบบ 7-8 ขวบจะเพิ่งเกิดเจอแกครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นหมาที่ฉลาดเก่งมากเลย นะครับอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยผมก็หาจังหวะที่เหมาะสมก็ไม่ได้บอกว่าทุกครั้งที่ผมจะใส่บทเข้าไปหรือปฏิสัมพันธ์กับเขาเนี่ยมันจะร้อยตลอด เนี่ยค่อยๆคุยครับเขาก็รู้สึกอ๋ออยู่กับไอ้บ้าเนี่ยนะปล่อยมันนั่งใกล้ๆเว้ยมันเล่นตลกให้ฉันดูมันมีเสียงสูงให้ฉันมันจะเหมือนคนนะที่มีสารความสุขอ่ะ ชีวิตมันง่ายๆอ่ะอยู่เฉยๆดิ เก่งมากเห็นไหมระวังมือแต่ทำไมถ้าแตะก็โกรธ เก่งมากเนี่ยครับชิงจังหวะค่อยๆทำให้รู้สึกว่ามือมันแบบมีเสียงมีอะไรก็จริงแต่มันไม่มีอันตราย เก่งมาก ที่ผมเดินเงี้ยผมอยากรู้ว่าถ้าอาณาเขตเขาอะน้อยลง แล้วผมมาเริ่มลุกที่เขาเนี่ยจากเดินมาที่ข้างหน้าประตู เก่งลูก เก่งลูก เก่งมากเลย มา เก่งมากเก่งลูก เก่ง การกระทำที่ดีเท่านั้นถึงให้ราคาเขาแต่ว่าความยากคือเราต้องหาจังหวะที่เขาปฏิปต่อให้ได้ มือวางได้ละ เห็นไหม ค่อยๆไปอยู่ตรงนี้แล้วผมทำอย่างนี้ได้แล้วเขาไม่มีอาการอ่ะแสดงว่ามันปลดล็อกได้แต่คราวนี้ขึ้นอยู่ความสม่ำเสมอและสม่ำเสมอตัวนี้ไม่ใช่เกิดจากผมนะต้องเกิดจากคุณเจ้าของจริงๆที่อยู่ในฝูงเขาแต่เขาเข้าใจผิดว่าเราคือลูกน้อง